วันนี้จะพาออกไปนาค่ะ พาออกเมือนาเนาะค่ะ ออกเมือนามาเบิ่งข้าว ออกไปดูวิถีเกษตรเนาะค่ะ วิถีเกษตรบ้านนาของเฮา ที่เฮาได้ปลูกของไว้นะคะ ได้ปลูกฟักทองแล้วก็ปลูกถั่วเปียม หรือว่าปลูกกล้วยปลูกหยังไว้ เฮาสิออกมาชมเนาะค่ะ วันนี้ จะพาพี่น้องออกไปชมนาค่ะ นากับบ้านก็ไกลกันอยู่ประมาณเกือบ 3 กิโลเนาะค่ะ เราจะนั่งมอไซค์ออกไปนานะคะ ทางไปนาสมัยนี้ก็บ่คือสมัยเก่าแล้วค่ะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะ นี่คือทางไปนานะคะ แต่สมัยแต่กี้คันแบบนี้คือทางไปในเมืองแล้วค่ะ จั่งมีทางแบบนี้ ไปนาแล้วบ่มีแบบนี้แล้วค่ะ แต่สมัยนี้ทางไปนาของเราก็เจริญแล้วค่ะ ทางดี น้ำไหลไฟสว่าง ถนนหนทางดีเพิ่นว่าค่ะ สมัยคุมื้อนี้ เก็บบรรยากาศการไปนาเนาะค่ะ อันนี้แม่นทางเข้านาเด้อค่ะ บัดนี้ ทางอันนี้เหมือนสมัยก่อนค่ะนี่ อันนี้ยังทางคือสมัยแต่เก่า คือสมัยแต่เก่าแต่ก่อนเนาะค่ะ จะเป็นทางแบบนี้ ทางเมือนา บรรยากาศทุ่งนา พร้อมกับข้าวเขียวเลยค่ะ ทุ่งนาพร้อมกับข้าว ข้าวเขียวขจี มาถึงแล้วค่ะ มาถึงที่นาเฮาแล้วค่ะ ที่นาที่จะปลูกผักปลูกหยังไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นแตงไทย เบิ่งค่ะ แตงไทยเป็นหน่วยเลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ แตงไทย แตงไทยมีลูกแล้ว พุ้นอยู่ลุ่มพุ้นก็หน่วยหนึ่ง สองค่ะ อยู่ทางลุ่มพุ้นสองเลย บ่ได้ออกมาอาทิตย์กว่าๆ ค่ะ ไม่ได้ออกมาชมอาทิตย์กว่าๆ แตงไทยของเราก็เป็นลูกแล้ว พุ้นที่ค่ะ โอ้โห อันนี้คือมัน 5 นาทีเฮาก็งามเลยค่ะ อยู่ลุ่มพุ้นหน่วยหนึ่งพุ้น เอ้ย ตัวนี้แฮงงาม แตงไทยพุ่มนี่ อุ้ย สวยสวย แตงไทยสวยสวย อุ้ย ออกมาหน้าบาดนี้แตงไทยเป็นหมากแล้ว ออกมาชมนะคะ ออกมาชม สระยายบุษบานะคะ เป็นเบิดคู่อันเลยค่ะ เป็นเบิดสู่ต้น เป็นเบิดสู่เหง้า เป็นเบิดสู่พุ่มแม่นแหละค่ะ แตงไทยเป็นเบิดสู่พุ่มเลย แตงไทยเป็นหมาก และก็ไฮไลท์ของเรานะคะ มื้อนี้ว่าสิพาออกมาชม ก็คือออกมาชมฟักทองและก็บวบเหลี่ยม ดูพี่น้อง สวยหรือเปล่าคะ อยากให้ชมบรรยากาศค่ะ ชมบรรยากาศของฟักทองนะคะ ฟักทอง ฟักทองนี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ เต็มร้านนะคะ ที่เลยที่เฮาเฮ็ดไว้ให้เพิ่นขึ้นหั้นนะค่ะ เต็มเลย พอดีแหละค่ะ พอดีแล้วสิเก็บดอกฟางเพิ่นค่ะ เอาเมือผัดน้ำมันหอยเนาะค่ะ จะเก็บดอกฟักทองนี่ค่ะ เพื่อผัดน้ำมันหอย อุ้ยค่ะ บวบเหลี่ยมแฮงคักค่ะ มาชมบวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมขึ้นเต็มเลยค่ะ ทั้งที่มุงเต็มไปเบิดเลยค่ะ
เด็ดใบออกนำเลย เด็ดใบออกนำเลย มันสอดเป็นกว้างนะ ยังดอกมัน
อุ้ย สวยเลยค่ะ สวยเลยค่ะ บวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมของเราสวยมากเลย แตกยอดแตกหยังดีขนาดเลย แล้วก็สวยอีหลีค่ะ เต็มเลยค่ะ เต็มร้านเลยค่ะ เฮ็ดค้างไว้ให้บักใหญ่หนึ่งค่ะ ให้เพิ่นขึ้นเต็มไปเบิดเลย นี่ค่ะ ทางนี้ก็มีอีกเด้อค่ะ แตงไทยก็ยังมีอีกค่ะ แต่อยากให้ชมบวบเหลี่ยมเนาะค่ะ อู้ เห็ดเผิ่งก็มี ยังนี่ ชมบวบเหลี่ยม อันนี้ก็คือเห็ดเผิ่งเนาะค่ะ จะบ่เก็บเด้อค่ะ จะเอาไว้ให้เพิ่นได้เอานะ พันธุ์ปีหน้าเนาะค่ะ เพิ่นกำลังมาเกิดเด้อค่ะ ปีนี้ เอาไว้นี่ค่ะ ให้เพิ่น ให้สปอร์เพิ่นเกิดอยู่นี่ เพื่อปีหน้าเราจะได้มีเห็ดตับเต่าเนาะค่ะ เห็ดตับเต่า เพื่อจะได้มีเห็ดตับเต่าไว้กินเนาะค่ะ
บ่ออกแล้ว
เบิ่ง เบิ่งค่ะ เบิ่ง อยากให้เบิ่ง อันนี้บวบเหลี่ยมนะคะ อันนี้คือบวบเหลี่ยม เผลอแป๊บเดียวหนึ่งค่ะ เผลอแป๊บเดียว บวบเหลี่ยมเต็มข้างเลย เต็มข้างเลย อันนี้คือฟักทองเนาะค่ะ ฟักทองหันบ่ทันได้เต็มปานใดค่ะ ฟักทองยังไม่เต็มเท่าไหร่ แต่ว่าบวบเหลี่ยมนี่เต็มเลยค่ะ เต็มเลยพุ่น สวยงามเลยค่ะ สวยงามอีหลีค่ะ ฟักทองตัวนี้ตกลงจากร้านนี่ มาเอาขึ้นให้แน่เด้อนี่เด้อ พ่อใหญ่ มาเอาอันยอดฟักทองขึ้นให้แน่นี่ สองอันพุ่น ให้เพิ่นขึ้นไปร้านตรงกลาง อิหยังบ่ทันเป็นหมาก บวบเหลี่ยมกะ บ่ทันได้แม่นยามบวบเหลี่ยม จักหน่อย ยามบวบเหลี่ยม พุ่น เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะ น้ำก็ใกล้จะเต็มแล้ว อุ้ย เอาคลิป เพิ่นค่ะ เอาเพิ่นขึ้นลานไว้ก่อนนะคะ ให้เพิ่นขึ้นลานแบบสวยงามก่อนค่ะ
โอ้ย มันจะใบหลาย
ออกมายังแดดเนี่ยอยู่ค่ะ ก็มาชม พ่อใหญ่เราว่าเราสิเก็บใบบวบเหลี่ยมออก เก็บโลดพ่อใหญ่ หมดเลย เก็บใบออก ให้เพิ่นกะจั่งสิเป็นหมากเพิ่นว่าเด้อค่ะ ถ้าเพิ่นใบหลายคุ้มหลายก็บ่เป็นหมาก ก็ต้องเอาใบออก
ก็ดอกหลายโพดเลย
บวบเหลี่ยมกำลังเป็นช่อดอก จักหน่อยพุ้นล่ะจั่งสิจับหมาก